ดอกเตอร์นายแพทย์สราวุฒิ บุญสุข อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาแนวทางปฏิบัติในการประเมินประสิทธิภาพและบำรุงรักษาห้องปฏิบัติการระดับ สาม หรือ บี เอส แอล สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแนวทางปฏิบัติในการประเมินและบำรุงรักษาห้องปฏิบัติการระดับ สาม ให้มีมาตรฐานในเชิงวิศวกรรมและเทคนิค สร้างความมั่นใจในการใช้งานห้องปฏิบัติการที่มีความเสี่ยงสูง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น องค์ความรู้และประสบการณ์ ร่วมสร้างเครือข่ายผู้ใช้งานห้องปฏิบัติการระดับ สาม จากภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา โดยมีการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและนโยบาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานทางวิศวกรรม รวมถึงการถ่ายทอดประสบการณ์ในการสร้างห้องปฏิบัติการระดับ สาม จากหน่วยงานเอกชน และผู้แทนสมาคมต่างๆ การบรรยายครั้งนี้จัดโดยกองความร่วมมือระหว่างประเทศ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่ห้องประชุมอาคารร้อยปีการสาธารณสุขไทย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข